สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ 9 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับพี่ๆแนวทางของเรานะครับผมมาแบบเร่งด่วนนะครับพี่ๆก็เลยไม่ได้เอาแนวทางในเมื่อวานนี้มาสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับผมคลิปนี้ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามเนาะตัวเลขไม่โดนใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมวันนี้ก็อาจจะเป็นวันตรุษจีนนะครับก็ขอให้ พี่ๆสมาชิกนะครับเนาะนะครับคิดสิ่งใดเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับพี่ๆแล้วก็แนวทางที่ผมให้ไปเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่นะครับติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับผมเนาะ สำหรับนะครับแนวทางวันนี้นะครับผมในรอบ VIP นะครับเช้าผมให้เด่น0เด่น6ไปรูด6ตัวเน้นนะครับผม05 62 67นะครับเนาะในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้เด่น5เด่น9รูด5นะครับตัวเน้น50 54 94นะครับอันนี้ในรอบ VIP เนาะท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ผมไม่แน่ใจว่า แนวทางหวยฮานอยเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับพี่ๆเนาะแนวทางหวยฮานอยวันนี้อาจจะไม่มีนะครับเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มเขาแจ้งมาว่าหยุด3วันนะครับพี่ๆเนาะอาจจะเป็นฮานอยทดแทนแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามในช่องทาง YouTube นะครับเนาะถ้าเกิดใครมี ข้อมูลข่าวสารยังไงก็คอมเมนต์แจ้งไอแอดได้นะครับใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเนาะเผื่อว่าพี่ๆสมาชิกท่านใดอาจจะมีข้อมูลที่ แน่นกว่าผมนะครับเนาะก็ผมได้ข่าวมาว่า เขาหยุด3วันนะครับพี่เนาะตั้งแต่วันนี้นะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ในรอบ VIP นะครับพี่ๆ แล้วก็ในรอบหุ้นปกตินะครับหุ้นปกติเนี่ยเช้าผมให้เลขพี่น้องไปนะครับพี่ๆ8กับ7เนาะ8กับ7รูด8นะครับ80นะครับผม86 73นะครับ ในรอบบ่ายนะครับเด่น5เด่น8นะครับพี่ๆ50 51แล้วก็82นะครับ นี่เลยนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะในรอบหุ้นปกติก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมวันนี้ก็อย่างที่บอกขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับพี่ๆเพราะว่าการกดไลค์เนี่ยเป็นเปิดเขาเรียกว่าเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับให้พี่ๆสมาชิกท่านอื่นได้เข้ามารับชมด้วยนะครับผมเนาะคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ